ปลาที่ได้ในวันนี้นะครับ ก็ประมาณเกือบ สามสิบตัวนะครับ ก็เยอะพอสมควร นะครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ เราก็มากับน้องเต้นะครับ เรามาตกปลาตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำ ที่วางเบ็ดเรียบร้อยนะครับ ที่นี่เป็น บ่อตกปลาธรรมชาตินะครับ ผมจะเลือกตก แบบสองแบบนะครับ เออแบบแบบที่หนึ่งก็จะเป็นตีหน้าดินนะครับ ตีหน้าดินจะแบ่งเป็นสองที่นะครับ ตีหน้าดินหนึ่ง กับตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำทุ่นลอย แบบนี้ครับ ทำทุ่นลอยแบบนี้เพื่อให้ เออผมไม่รู้ว่าบ่อธรรมชาติที่นี่มันจะกินแบบไหนนะครับ แต่ก็ต้องลองดูนะครับ อันนี้ก็ลองลงทุ่นไปแล้วครับ วันนี้ก็เอาเบ็ดมาแค่เก้าคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่าไหมครับ อ่าได้แล้วครับ ปลาชะโดนะครับปลาชะโดลูกปลาชะโดนะครับ ไม้แรกนะครับ ตกปลาชะโดใช้เหยื่ออะไร ก็ใช้เนื้อปลาชะโดนี่แหละครับ ผมก็ตัดเอา เนื้อตัวที่ตกได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นตกตัวต่อไปครับ อ่าแต้มที่สองนะครับตัวนี้แต้มที่สองครับเกาะนิดเดียว โอ้กินดีมากเลยนะครับ คันนี้ยังไม่เอาลงน้ำเลยนะครับเนี่ยเพิ่งปลาขึ้นมาเมื่อกี้นี้แล้วก็มาเจอคันนี้อีกเออ สองคันเลยนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้เบ็ดลงน้ำ สรุปตกปลาวันนี้นะครับ มีแต่ ปลาอย่างเดียวเลยครับ ปลาชะโดนะครับ อ่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ นี่มีน้องเต้ก็ช่วยเก็บอุ้ยปลากำลังมานะครับ ปลามาเต็มเลยแต่พวกเราหมดเวลาแล้วนะครับต้องเก็บเบ็ดกลับบ้าน อ่าตอนนี้ก็ทำการเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราพร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ปลาที่ได้ในวันนี้นะครับ ก็ประมาณเกือบ สามสิบตัวนะครับ ก็เยอะพอสมควร นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการแบ่งให้น้องสักหกตัวนะครับ น้องเข้ามาตกเหยื่อปลอม นี่ อ่าเดี๋ยวฝากปลาไปให้แม่หน่อยครับนี่ อ่าขอบคุณมากนะครับบอกแม่ว่าขอบคุณมากครับผม ในลอกลอกจดน้ำ อ๋อใช้หยอกน้ำแล้วก็เหยื่ออะไรครับนี่ อันนี้คือเหยื่อ เอาเขาเรียกปลาเลยนะเหยื่อปลอมนะดูที่
ตีสี่
โอเค